สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้ง 12 ราศีว่าในเดือนธันวาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพซีลอนขึ้นมาค่ะเกณฑ์การงานของชาวราศีกันนะคะ นับว่าจัดได้ว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยคอยเมตตาให้การช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆนะคะ เน้นไปในเรื่องของเกณฑ์ที่ใครที่ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะโดนผลักดันให้ทำอะไรที่โดดเด่นได้ง่ายนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับเรื่องของการศึกษาโรงเรียนกวดวิชา ก็จะทำเงินทำทองให้คุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นนะคะ ก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นลงทุนหรือการขยายงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยใครที่ทำงานประจำมาเนิ่นนานในช่วงเดือนนี้คิดอยากจะเป็นอิสระอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าไพ่การเงินออกมาค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะคะ ได้7เหรียญนะคะ ถ้าคุณคิดจะลงทุนในหุ้นนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือกองทุนต่างๆ ก็จะมีผลตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ถือว่าในเดือนนี้การเงินไม่ติดขัดเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของความมั่นคง และเกี่ยวพันกับในเรื่องของความสุขส่วนตัวด้วย ว่าเราจะเลือกอะไรดี หรือมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คนขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้าตารู้ไหมคะ จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณค่อนข้างเยอะค่ะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่กันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นครอบครัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขอบอุ่นกันตามอัตภาพค่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปใช้ชีวิตอยู่ หรือการไปใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่จะให้คุณนะคะ ถ้าคิดอยากจะได้อะไรลองอ้อนขอผู้ใหญ่ดูนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาของคุณทำให้ความรักของคุณเนี่ยนะคะ สมหวังและมีความมั่นคงเกิดขึ้นด้วยล่ะค่ะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ